สบายดีพี่น้องสบายดีเอทุกคนพี่น้องสิงดีตอนหับข่ะสู่ยสองเงยงึงพี่น้องเลยบอกเข้ามาเจาะน้ำพี่น้อง ดอกแบบใดพี่น้องเลยโอ้เหล้ตาพี่น้องเอ้ยมันแดดออกน้อยหนึ่งแล้วมันก่ได้เลยนอนนอนจะฝนสูแดดก่ได้พี่น้องยื้อจุดจังสี่ ทางน้าพี่น้องได้ข้าเจ้าเอียงข้าเจ้าข้าเจ้าเอื่นทำอินดอร์แปดพันประสภาพต่อลงมาจีดปัญหาต่อไปต่อมาด้่จีดพันถวนพี่น้อง แทกี้นะว่าชี้ทางบอนพุ่นพูดไดพี่น้องบอนโกกระโดนนึ้อๆมีงึื้อออกมาสั่งมาใส่บอนนี่ว่าฉันไกดเฮือนคนเลยพี่น้องสั่งมาเลยพราะว่าถ้าชิปุ๊กเที่ยงขึ้นมาชิปุกก๊กอย่างนี้พี่น้องเก่าต้นเก่าต้นชาวบอลนี้พิธีอหาณหาเได็จเลย ก่อนอื่นก็ขอบคุณขอบคุณป้านา่งในไลเด้อร์ทางสางเนีก่กระแมนพี่น้องขอบูญกระก็ได้ตัใช่อล้วนะพวานไพดับมันจอดพอได้ไอพี่น้องเลยมือนีนสางก็ไม่ได้ออกมาไปาเล่นก็ไม่ได้ออกมาเมื่อคืนนี่มานอนกับบ่าวแหลอยู่นี่ เมื่อนี้บอดด้ออกมาไฟดับออกมาเห็นยังบาดาอดด้พี่น้องมามีแนวเหตุเดบอฮาต้องจอดหลังคามันก่อนจะได้เทพื้นใส่ลังคาแล้วเได้เทพื้นยังเงงยังไปหล่อเมืองป่าตัวนั้นพี่น้องเสียเปาลาราคากับเขาเสียให้ราคาเขาเขาเสียเอาเท่าไร น,นี่ป่านนี่นันคือดีแบบอยู่นี่อยู่นี่ค่ะมาหนึ่งเนาะต่อไปหันของน้ำไปหันเนาะ ขาดอเพื่อนลูกของมูหันเนาะเขาเพื่อนนี้ใส่อยู่นี่เออกไกลได้ดีก็จ้าทางตัวนั้นจะซองแมรเลยพี่น้องเลยได้เงื่งสั่งยุดด่วนนี่ก็จะทางอยู่นี่ ก็หอทิ้นอันนี้พี่น้องจะก็เลยทอนด้ซองเมตรจะขี่ไปทางใดบันเออเออเออด้แต่คุณแม่งึงคุณแม่งึงจะให้ถังอยู่พุ่นก็ะกก้เที่ยงดีถังทัานกะไก้ทังได้จี้องเที่ยงค่ชิปุกอยู่นี้แล้วก็ไป้องน้ำทังนั้นแล้วก็ลงของมูทังนั้นอ ความคิดไม่ยังงึงนะพูนว่าปวดฟัอไดโซล่าเซลฟ่วไดโซล่าเซลมนจักบไก่การใช้โซลาเซลนังชิมมถังในนี้นี่เออความคิดไม่ยังเง้โอ้ยสั่งกจายุติก็จะยุติก็จะแก่ไปทางข้งหน้าต่ออีก พังไปเลยเข้าไปต่อพุ่นทอนอย่เอาหมาือมันยังแห้งว่ารอพังแย่งเงื่งพี่น้องไปต่อร่องราคาป่ากเจาขอมาเห็ดไปเสนอราคาเ้าจะอืมนี่ดีอ่ะ,อะ จักจะคลองบาตายมีโขบเขบเิ้ลหักตายเาาบิ้ดจักจัดหยากระโขบจักดูดน้ำกระโขบเพามีแต่อันตายเบิ้ดมีโขบกระตายเบยเิ้ดไป

ฮะาไม่ได้ไม่ได้นะใครแม่ เจ้าที่ให้จ้าน่อยอยู่บอน,นี่เลยแม่นะขนาดว่าูกเพียงแคไหน ทุกเว้นทางถึงไปชุดทางขางหัวนะวนนนโอ้ยอย่าเริ่มดึงค่ะเด้อใหม่ค่ะเดอ้อใหม่ไปเธอเอาไปหรือบะจกักไม่เขาจะเอาไปสล่นนอน่ได้ขางคุณทางขเขาจะเอานะแทนพยายังเหงี่ยงดึงเขามาโฮมกันเนี่ยง 你看。Okay. พี่น้องไอ้คลิปนีก้กับเซราพี่น้องไว้เพียงสำนี่พี่น,อนอ้องก่อนเซราก็ขอบุญขอบคุณปานั่งละลายเลยแต่เด้ออยู่ดีมีแห้งปลาเลยเฮงๆงรวยๆก่าเก่า